ทำไมโบรูโตะถึงไม่ไปช่วยเหลือฮิมาวาริและก็ซาราดะนะครับซึ่งถึงณตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะแปลส่วนของบทสนทนาที่โบรูโตะคุยกับทางด้านตัวของชิกามารุแล้วนะครับเราก็ยังคงไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ไปเนาะซึ่งมันไม่ได้มีการบอกถึงด้วยเอาเป็นว่าถ้าใครเข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากถึงพี่ๆนะครับที่ค่อนข้างที่จะผิดหวังในเนื้อเรื่องของโบรูโตะนะครับก็อยากจะให้ลองเปิดใจดูนะครับอันนี้เนี่ยผมก็เคยเป็นนะคือผมเองเนี่ยอันนี้ขอพูดนอกเรื่องสักแป๊บหนึ่งนะครับคือผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ชอบในเรื่องของการ์ตูนที่เกี่ยวกับการกลับชาติมาเกิดหรือว่าการแบบว่าเกิดใหม่ในต่างโลกอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมแต่พอลองเปิดใจดูหลายๆเรื่องเนี่ยก็สนุกดีนะครับแล้วก็ให้ความบันเทิงดีนะครับก็อยากจะชี้แจงว่าให้พี่ๆเนี่ยลองเปิดใจดูโบรูโตะในช่วงหลังก่อนอะในช่วงแรกๆเนี่ยยอมรับว่ามันค่อนข้างที่จะออกทะเลแล้วก็หมดยุคนินจานะครับแต่ในช่วงหลังเนี่ยมันเริ่มจะกลับมาแล้วนะครับก็ลองเปิดใจดูแล้วก็ลองทำความเข้าใจกับตัวมันดูนะครับก็น่าจะสนุกเหมือนกับนารูโตะเลยก็ว่าได้นะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่หัวข้อที่เราพูดคุยกันไว้ดีกว่าว่าทำไมโบรูโตะถึงไม่ได้ไปช่วยฮิมาวารินะครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มีการแปลนะครับผมบทสนทนาคร่าวๆนะครับในตอนที่โบรูโตะคุยกับชิกามารุแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากที่โคโนฮามารุเนี่ยมาถึงสถานที่เกิดเหตุแล้วก็ได้พบเจอนะครับกับทางด้านฮิดาริแล้วก็รวมถึงจูล่าเลยนะครับตัวของโคโนฮามารุเนี่ยมีการแจ้งรายงานไปนะครับคือตอนนี้เขามาถึงที่สถานที่ที่เห็นตัวของฮิดาริแล้วก็จูล่านะครับและเขาเนี่ยก็เลยรายงานไปว่าเห็นผู้บุกรุก2คนแล้วไม่มีทีม10อยู่แถวนี้เลยนะครับซึ่งตัวของชิกามารุพอได้ยินรายงานแบบนี้นะครับเขาก็เลยได้ตอบกลับมาว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะพวกเขาเนี่ยปลอดภัยดีแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับโดยพาฮิมาวาริไปด้วยนะครับเพื่อที่จะล่อพวกไอจูล่าแล้วก็ฮิดาริเนี่ยออกไปนั่นเองนะครับซึ่งตัวของชิกามารุเนี่ยไม่รู้ว่าทำไมนะครับแต่เป้าหมายของพวกมันเนี่ยคือฮิมาวารินะครับแล้วก็แผนกการตรวจจับหรือว่าหน่วยตรวจจับเองเนี่ยจะแบ่งปันตำแหน่งของพวกทีม10แล้วก็ฮิมาวารินะครับให้กับพวกตัวของชิกามารุด้วยนะครับพวกเขาเนี่ยจะช่วยเหลือการเคลื่อนไหวของทีม10นั่นเองนะครับซึ่งดูเหมือนว่าพอหลังจากตัวของชิกามารุพูดแบบนี้เนี่ยเดลต้าเองที่ได้ยินการสนทนานะครับเขาก็จะพูดขึ้นมาว่าฮะเมื่อกี้เนี่ยนายพูดถึงฮิมาวาริงั้นเหรอหลังจากนั้นนะครับโบรูโตะเองเนี่ยก็จะปรากฏออกมาในฉากนี้ซึ่งแอบอยู่ที่ซอกไหนซอกหนึ่งนั่นแหละในโคโนฮะนะครับแน่นอนว่าสีหน้าเนี่ยเคร่งเครียดนะครับแล้วก็จับไปที่มือที่มีอักขระคามะนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าชิกามารุเลยพูดต่อว่าตั้งใจฟังให้ดีนะคาวากิเอ้ยสำหรับตอนนี้เนี่ยนายควรมุ่งหน้าไปสถานที่เกิดเหตุโดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องของโบรูโตะแล้ว ดูเหมือนว่าคนที่บุกรุกเข้ามาเนี่ยจะเป็นศัตรูของโบรูโตะด้วยเราสามารถใช้พลังของโบรูโตะนั้นเนี่ยให้จัดการพวกมันได้ปล่อยเขาไปก่อนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวของคาวากิเนี่ยก็เลยด่าไปว่าเฮ้ยรุ่นที่8หากฮิมาวาริตกอยู่ในอันตรายเนี่ยทำไมแกไม่ควรพูดให้เร็วกว่านี้หน่อยว่าไอ้บ้าซึ่งหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าตัวของคาวากิเนี่ยก็ออกตัวไปนะครับซึ่งตัวของเดลต้าเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยคาวากิฉันจะไม่ยอมให้นายเนี่ยทิ้งฉันไว้ข้างหลังอีกแล้วและหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าตัวของชิกามารุเนี่ยก็จะหันมาคุยกับโบรูโตะว่าเฮ้ยโบรูโตะนายโอเคหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะโบรูโตะก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมกังวลเล็กน้อยรุ่นที่8และก็เป็นห่วงพวกชิกาไดด้วยนะครับรวมถึงพวกทีม10อีก2คนนะครับแล้วก็ฮิมาวาริแหละตัวของชิกามารุบอกว่าไม่เป็นไรนะครับพักผ่อนไปก่อนนะครับนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่โบรูโตะไม่ออกไปช่วยฮิมาวาริก็ได้อาจจะเป็นเพราะว่าเชื่อในคำแนะนำของชิกามารุแต่ผมว่าจริงๆมันก็ไม่ควรเชื่อป่ะเพราะว่าไอ้2คนนั้นเนี่ยมันเก่งมากนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ไปช่วยซาราดะแต่ก็ควรไปช่วยฮิมาวารินะครับเพราะว่าซาราดะเองเนี่ยพอที่จะยื้อศัตรูได้อยู่นะครับหรือว่าพอจะต่อสู้กับศัตรูได้นั่นแหละก็ดูแล้วนะครับผมต้องไปช่วยซาราดะแหละแต่ถึงแม้ว่าซาราดะจะพอแข็งแกร่งขึ้นมาบ้างนะครับแต่ถ้าต่อสู้กันจริงจังแล้วผมก็มองว่ายังแพ้ฮิดาริอยู่นะครับแต่สิ่งที่น่าจะสนใจมากที่สุดคือฮิมาวารินั่นเองนะครับเพราะว่าฮิมาวาริเองเนี่ยตั้งแต่เจอจูล่าเนี่ยจะถูกแดก2รอบแล้วนะรอบแรกก็มีพวกทีม10ช่วยไว้ทันใช่ไหมรอบที่2เนี่ยออกมาได้เพราะแรงโมโหนะครับเพราะว่าเห็นตัวของอิโนจินนะครับโดนไม้แทงแล้วก็แบบฮึกเหิมนะครับใช้พลังของคุรามะจนไอ้ไม้ที่คุมตัวฮิมาวาริอยู่เนี่ยแตกออกนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงผมเลยคิดว่าโบรูโตะเนี่ยควรจะไปช่วยน้องก่อนตั้งแต่แรกนะครับหรือโบรูโตะอาจจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนนอกแล้วเพราะว่าถูกสลับความทรงจำนะครับฮิมาวาริเองก็ด้วยแต่ที่ฮิมาวาริยังคงเชื่อในตัวโบรูโตะเนี่ยก็น่าจะในเรื่องที่คาวากิมันเคยปกป้องเขาไว้นะครับผมในตอนที่เจอกับเดลต้านั่นเองซึ่งประเด็นของโบรูโตะในตอนนี้ที่ไม่ออกลงไปช่วยฮิมาวารินะครับก็จะมีอยู่ 2-3 หัวข้อที่เราพอจะหยิบยกขึ้นมาได้นะครับและคิดว่าน่าจะมีการเปิดเผยในตอนหน้าหัวข้อแรกเลยนะครับคือการที่โบรูโตะเนี่ยน่าจะรอการคลายตัวของคามะอยู่นะครับเพราะว่าอาจจะทำอะไรไม่สะดวกหรืออาจจะยังควบคุมไม่ได้ก็กลัวเดี๋ยวไปเจอคาวากิอีกมันจะทำให้คามะตื่นขึ้นมาอีกเพราะว่าเสียงพ้องของคามะคาวากิแล้วโบรูโตะเนี่ยมันจะสะเทือนถึงกันใช่ไหมถ้าคาวากิเปิดโบรูโตะก็ถูกเปิดด้วยนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับถ้าให้มันหมดไปก่อนเนี่ยก็จะดีกว่าใช่ไหมแล้วก็2เลยคืออาจจะในเรื่องของการแนะนำของชิกามารุนะครับว่า พอเห็นว่าโบรูโตะดูไม่ค่อยดีก็พักไปก่อนก็ได้นะครับผมแต่ถึงยังไงเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงฮิมาวารินะเพราะว่า ต่อให้ตัวของน้องเขาเนี่ยจะมีพลังของเก้าหางขึ้นมาช่วยแล้วนะครับแต่เนื่องด้วยคุณสมบัติทางพลังเอ่ยนะครับหรือว่าทางร่างกายเนี่ยจูล่าเนี่ยมันแข็งแกร่งกว่าอยู่แล้วนะครับและแน่นอนว่าฮิมาวาริเนี่ยคือโอกาสสู้เนี่ยแทบจะไม่มีเลยถึงแม้ว่าจะใช้พลังเก้าหางอาจจะพอแบบว่าตอดๆนิดๆหน่อยๆได้นะครับแต่ถ้าจะสู้แบบว่ายื้อเนี่ยคงน่าจะไม่ไหวสำหรับฮิมาวาริในตอนนี้ประมาณนี้ละกันนะครับเหตุผลที่โบรูโตะไม่ออกไปช่วยน้องแล้วก็ไม่ออกไปช่วยซาราดะนะครับก็น่าจะมีอยู่แค่นี้แหละที่น่าจะพอคิดได้ในเวลานี้นะครับส่วนการเปิดเผยเกี่ยวกับฮิมาวาริแล้วก็คุรามะว่าทำไมคุรามะมาอยู่ในตัวฮิมาวาริเนี่ยในตอนนี้น่าจะมีนะครับจากที่ผมเนี่ยดูคร่าวๆในการที่มันเขียนเป็นภาษาอังกฤษออกมานะแต่ผมก็ไม่ได้เซียนถึงขั้นที่แบบว่าแตกฉานในการอ่านนะครับต้องขอเวลาแปลสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมาสรุปกันว่าเหตุใดทำไมคุรามะถึงมาอยู่ในร่างฮิมาวารินั่นเองนะครับแล้วก็จะขอพูดในส่วนของร่างเก้าหางฮิมาวาริเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับคือเมื่อวานเนี่ยเห็นมีอยู่คนนึงนะครับได้เข้ามาเมนว่าเฮ้ยทำไมฮิมาวาริเนี่ยแม่งเหมือนตอนที่นารูโตะใช้โหมดบาริออนเลยนะครับคือจริงๆตอนผมทำคลิปเอาความจริงนะผมก็คิดแบบพี่เขานะครับแต่ผมไม่กล้าพูดออกไปผมกลัวพูดออกไปแล้วเนี่ยคือบางคนที่อาจจะไม่ได้เป็นแฟนคลับฮิมาวาริหรือการต่อต้านโบรูโตะอยู่แล้วนะครับผมที่มองว่าเฮ้ยมันใช้พลังง่ายไปหรือเปล่านารูโตะกว่าจะใช้โหมดแบริออนได้เนี่ยคือผ่านหลายโหมดมาก่อนใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอาพรโหมดจักระเก้าหางนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยคือผ่านมาหมดแล้วใช่ไหมแต่ถ้าฮิมาวาริหลุดมาใช้โหมดแบริออนได้เลยเนี่ยมันจะโหดไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็กลัวคำพูดแบบนี้นะครับผมก็เลยพูด safe ไปก็เลยไม่ได้พูดความในใจออกไปว่ามองเผินๆแล้วเหมือนโหมดแบริออนนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยประมาณนี้ละกันนะครับเกี่ยวกับคำแนะนำหรือว่าคำชมเกี่ยวกับร่างใหม่ฮิมาวารินะครับส่วนการที่อิโนจินจะตายไหมเนี่ยก็แอบเห็นคอมเมนต์ว่ามีโอกาสตายสูงอยู่เช่นเดียวกันนะครับแล้ววันนี้ล่ะเพื่อนๆอยากจะให้ผมพูดเกี่ยวกับประเด็นอะไรในโบรูโตะตอนล่าสุดคอมเมนต์มานะครับผมก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับโบรูโตะอยู่แล้วขอบคุณมากนะครับส่วนถ้าใครที่เลิกดูไปตั้งแต่ภาค The Last นะครับหรือว่า The Movie เนี่ยก็อยากจะรบกวนนะครับลองย้อนกลับมาดูโบรูโตะใหม่นะครับผมถ้าดูตั้งแต่แรกเนี่ยคุณอาจจะเบื่อๆหน่อยแต่ถ้าคุณดูมาถึงตอนล่าสุดหรือว่าอ่านมาถึงตอนล่าสุดเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าคำว่านินจาเนี่ยมันเริ่มที่จะกลับมาแล้วนะครับผมขอเวลาหน่อยก็แล้วกันเหมือนทีมฟุตบอลเนี่ยเปลี่ยนโค้ชใหม่นะครับก็ต้องใช้เวลาในการปรับทีมใช่ไหมซึ่งเนี่ยเขาก็เปลี่ยนคนเขียนคนเก่ากลับมาแล้วนะครับก็ให้เวลาอาจารย์เขาได้แบบว่าตบเนื้อเรื่องให้มันกลับเข้ามาในชายฝั่งหลังจากที่มันออกทะเลไปหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้มีประมาณเท่านี้นะครับส่วนใครที่ดูเรื่องมหาเวทผนึกมานะครับและสนใจเกี่ยวกับโทโดอาโออินะครับผมที่สุคุนะบอกว่ารับมือได้ยากเนี่ยสามารถกดดูต่อได้ที่นี่เลยนะจ๊ะ